คุณเคยสงสัยไหมคะ ทำไมการตรวจเช็คสุขภาพทุกครั้ง ค่าการทำงานของไตก็ปกติดี แต่คุณก็ยังมีอาการของไตอ่อนแอ ปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะตอนกลางคืนยังต้องลุกเข้าห้องน้ำ อ่อนเพลีย ไม่สดชื่น ง่วงเหงาหาวนอน นอนก็นอนไม่ค่อยหลับ หลับก็หลับไม่ค่อยสนิท หลงลืมง่าย ปวดหลัง ปวดเอว แถมยังผมหงอก ผมร่วงอีก เป็นภูมิแพ้ หูอื้อ ขี้หนาว เป็นตะคริว และบางท่านถึงขั้นหย่อนสมรรถภาพทางเพศอีกด้วยค่ะ จริงๆ แล้วอาการเหล่านี้ได้มีการบันทึกอยู่ในตำราการแพทย์จีนมานานนับพันปี จัดเป็นอาการที่เกิดขึ้นจากไตอ่อนแอ ซึ่งพบบ่อยกับคนทั่วไปในปัจจุบัน จะแตกต่างกับการตรวจค่าไตที่จะต้องรอจนกว่าไตเสื่อมสภาพไปมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผลการตรวจเลือดจึงจะแสดงความผิดปกติออกมาค่ะ ไตเป็นรากฐานชีวิต จะเสื่อมสภาพลงตั้งแต่อายุเพียง ยี่สิบห้า ปีถึง สามสิบ ปี ภาวะไตอ่อนแอเป็นศัพท์เฉพาะของการแพทย์จีน ไม่ใช่โรคไตในความหมายของการแพทย์ตะวันตก หากหมายถึงสภาพไตเสื่อมลง ไม่แข็งแรงเท่าที่ควร ทำให้สมรรถภาพการขับน้ำและของเสียของไตลดลง ส่งผลกระทบต่อดุลยภาพของอิเล็กโทรไลต์และความเป็นกรดด่างของร่างกาย รวมทั้งเกิดภาวะพร่องฮอร์โมนชนิดสำคัญที่สร้างขึ้นจากไตและต่อมหมวกไตด้วย การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ทำให้เกิดอาการผิดปกติของอวัยวะทุกส่วน หากไม่มีการบำรุงรักษาอย่างทันท่วงทีก็จะแก่ก่อนวัยและพัฒนาเป็นโรคร้ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน โรคเกาต์ โรคระบบหลอดเลือดและหัวใจ อัมพฤกษ์ อัมพาต วัยทองมาก่อนเวลาอันควร หรือจะพัฒนาเป็นไตอักเสบหรือไตวายได้ในที่สุดค่ะ การดูแลไตให้แข็งแรงอยู่เสมอนั้นจำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ถึงแม้ว่าอายุยังไม่ถึง สามสิบ ปีก็ตาม ไตอ่อนแอในระยะแรกคุณอาจยังไม่รู้สึกถึงความผิดปกติมากมายก็ได้ เพราะโดยธรรมชาติแล้ว ร่างกายจะปรับตัวได้ในระดับหนึ่งเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาการต่างๆของไตอ่อนแอมักจะเรื้อรังอย่างช้าๆ จนคุณคุ้นเคย ถึงขนาดลืมไปแล้วว่าตอนปกตินั้นร่างกายเป็นอย่างไรค่ะ บำรุงไต บำบัดสารพัดโรค หลักทฤษฎีสำคัญนี้ได้ชี้แนะแนวทางการดูแลรักษาสุขภาพจากรุ่นสู่รุ่น เป็นสมบัติอันล้ำค่าของการแพทย์จีนซึ่งมีมานานนับพันปี รักสุขภาพ ใส่ใจดูแลไตเป็นอันดับแรกค่ะ ด้วยความห่วงใยจาก ENWEI ผู้นำเข้ายาสมุนไพรจีนสำเร็จรูปรายหลักของประเทศไทย ศูนย์รวมยาสมุนไพรจีนสำเร็จรูประดับพรีเมียมที่สุดจากประเทศจีน ปรึกษาแพทย์จีนและผู้เชี่ยวชาญได้ที่ สายด่วนสุขภาพ ENWEI ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า